สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อคุณหมอแจ้งว่าเป็นโรคไต ควรปฏิบัติยังไง วันนี้เรามาฟังกันค่ะ ผู้ที่ได้รับการวินิจฉัยว่าไตเริ่มทำหน้าที่น้อยลง เริ่มมีการขจัดของเสียได้น้อยลง ถ้าท่านมีการทะนุถนอมไตที่ดี จะลดการเสื่อมสภาพของไตลงได้ค่ะ ชีวิตของท่านก็จะยืนยาวขึ้น ไม่ต้องไปทำการฟอกไต ฟอกเลือดหรือเปลี่ยนไต และท้ายที่สุดก็คือการรอปลูกถ่ายไต หลักการสำคัญในการชะลอการเสื่อมของไต คือ หนึ่ง ความดันโลหิต ควรที่จะควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบต่อแปดสิบ มิลลิเมตรประหลอด หรือไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบต่อเก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอดค่ะ สอง การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานและไตเสื่อมจากการเป็นเบาหวาน ควรที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ นั่นก็คือไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ มิลลิกรัม per เดซิลิตร เพื่อป้องกันการทำลายของไต และป้องกันการทำลายหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองหัวใจและก็ตาด้วยค่ะ สาม นะคะการควบคุมอาหารค่ะ การควบคุมอาหารมีความสำคัญในการชะลอความเสื่อมของไตเป็นอย่างมากเลยค่ะ ผู้ป่วยไตนะคะ ควรหลีกเลี่ยงอาหารรสเค็มที่ทำให้ควบคุมความดันโลหิตยาก และอาหารที่มีไขมันสูงค่ะ จะทำให้หลอดเลือดแดงแข็งเป็นผลเสียต่อไตได้ค่ะ สี่ การสูบบุหรี่ในปัจจุบันพิสูจน์แล้วว่าคนที่สูบบุหรี่มีโอกาสที่ไตเสื่อมสภาพเร็วกว่าคนไม่สูบบุหรี่ค่ะ ดังนั้นผู้ที่ไตไม่ดีนะคะ ควรงดหลีกเลี่ยงที่จะสูบบุหรี่ค่ะ ห้า การให้ยาที่เป็นผลเสียต่อไต ยาบางชนิดมีผลทำให้ไตเสื่อมเร็ว หรือส่งผลเสียต่อไต หากใช้ยาในขนาดสูงและนานจนเกินไป เช่น ยาแก้ปวดข้อ รวมทั้งยาสมุนไพรจากรากไม้ที่มีสารโพแทสเซียมสูง ในผู้ป่วยที่มีระดับโพแทสเซียมสูงอยู่แล้ว ระดับโพแทสเซียมที่สูงก็จะส่งผลต่อการเต้นของหัวใจ ทำให้เกิดหัวใจเต้นผิดปกติได้ค่ะ หก ภาวะซีดมีรายงานศึกษาพบว่าถ้ารักษาภาวะซีดให้ดี การเสื่อมของไตก็จะช้าลงค่ะ เจ็ด การออกกำลังกาย ผู้ที่เป็นโรคไตสามารถที่จะออกกำลังกายได้ ตามความเหมาะสม เช่น การเดิน การว่ายน้ำ การออกกำลังกายชนิดที่อยู่กับที่ ซึ่งการออกกำลังกายนะคะ จะช่วยให้ความดันโลหิตไหลเวียนดีขึ้น แต่มีความจำเป็นที่จะปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนออกกำลังกายค่ะ ทั้งนี้นะคะ การดูแลสุขภาพของตนเองเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาที่สำคัญค่ะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตทุกคนนะคะ ควรที่จะทำตามคำแนะนำของแพทย์พยาบาล ที่ให้การดูแลรักษาอย่างเคร่งครัดค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการให้ความรู้ในวันนี้ว่าเมื่อคุณหมอแจ้งเป็นโรคไตแล้วควรปฏิบัติตัวยังไง ทุกท่านสามารถรับชมความรู้ใหม่ๆได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ขอบคุณค่ะ